ลองชิมขนมปังขาไก่ครั้งแรกดีใจไหมคะ ดีใจไหมคะ ดีใจโอ้ยดีใจดีใจดีใจ
ถือไม่ปล่อยเลยนะ ถือแล้วก็ไม่ปล่อยเลยนะเพราะว่า
อันเลียนๆโดดๆ ใช่ไหม ดีใจ
ขาละ
หักได้ละ หักได้ละ
ยานะใส่เข้าปากทั้ง
หักแล้วต้องเอาอันเล็กออกนะคะทุกคน